2 3แชร์สวัสดีค่ะทุกคนก็ไม่เจอกันมาเป็นเดือนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปทำอาหารแน่นอนช่องเรานะคะ ก็เป็น ที่หลายๆคนรู้จักในเรื่อง <laughs> ของการทำอาหารนะคะ แต่วันนี้จะพิเศษกว่าทุกๆวันนะคะ
จะมากินกุ้งสดให้ดู
ไม่ใช่ เราจะให้แฟนทำอาหารให้เรากินนั่นก็คือ กะเพราหมึกนะคะ แล้วก็ ใส่กะเพราเยอะๆทั้งสวน ตัวเองโชว์ให้คนดูดูหน่อยสิ ว่าหมึกมันเป็นยังไง นี่นะคะ มันก็จะเป็นหมึกที่แบบว่า
หนวด
ดูหนวดหนึกนะคะ <laughs> หนวดหมึกล้วนๆนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเป็นตากล้องนะคะ เราจะให้แฟนทำกับข้าวให้เรากิน เพราะแบบเราเบื่อที่จะทำอาหารแล้วว่าเราเบื่อฝีมือตัวเองแล้ว เราอยากกินฝีมือคนอื่นบ้างนะคะ ทุกคนก็ ทำ ไม่ก็หมายถึงแบบ ทั่วๆไปแหมเราอยากกิน ฝีมือที่รักนะคะแหมพูดคนอื่นก็ไม่ได้เนาะเธอนี่วันนี้ใส่กะเพราทั้งสวน แต่ แล้วก็พริกแบบเผ็ดๆเพราะว่าเราสองคนนี่กินเผ็ดเหมือนกันนะคะ ยิ่งเนี่ย กินเผ็ดจนไส้เน่าอ่ะทุกคนแบบเผ็ดมาก <laughs> เผ็ดอะไรขนาดนั้น โอเค เปิดคลิปยาวแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ารักจะทำกะเพราหมึกให้เขากินแบบอร่อยหรือเปล่าแล้วหน้าตาจะดูดีมีสีสันหรือเปล่า เคยทำไหมครับ
เคยเล็กน้อยถึงปานกลาง ถ้าเขาทำนะ
ทำไม
ติดบนนู่นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อร่อยเหาะ
<laughs> ตึงโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะ เริ่มให้แฟนทำอาหารแล้วเดี๋ยวขอตัวออกจากนอกกล้องนะเดี๋ยวจะไปอยู่หลังกล้องแทนนะดีใจมากเลยไม่ต้องแสดงอยู่หน้ากล้องแล้วทุกคนอันดับแรกเราจะมาดูท่านั่งก่อนนะคะ ท่านั่งของพ่อครัว โอเคนี่นะคะ
นี่ก็คือไส้เดือนนะ
ไม่ใช่คือหมึก อันนี้ก็เป็นหมึกนะคะทุกคนก็คือแบบว่า นี่นะ เราอยากกิน หนวดหมึกนะคะเราก็จะเลือกหมึกนี้นะคะทุกคน โอ้โห อันนี้คือพ่อครัวหั่นตัวเองไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากก็ได้
เข่งนะวะ
นี่นะคะทุกคนเราก็ใส่ใบกะเพราแบบเยอะมากแล้วก็ พริกก็แบบเผ็ดๆเมนูนี้เราขอแบบ เสพถึงซวงนะคะ เอ้ยแซ่บถึงซวงนะคะ แซ่บนั่นแซ่บตูดนะ อุ้ยกล้องไม่โฟกัสแสดงว่าไม่หล่อ
หล่อจน ถ่ายไม่ติดเทียบไม่ติดเขาเรียก
โอเคหล่อมาก เออฉลาดนะ เย้เสร็จยังเสร็จยังหั่นเสร็จยัง เสร็จยังคะ อ้าวไม่พูดคนดูจะรู้ปะ
สวยงาม
<laughs> ขั้นตอนต่อไปนะทุกคน
เสร็จแล้ว
เราก็จะมาตำเครื่อง
เรา ตำแรงได้ครับ
ทำไม
เดี๋ยวเขาจะจีเม
จะอะไรนะ
จีเม
เจาะหน้าเดี๋ยวหน่อย เธอกางเกงเป้าขาดอะ ไอเชื่ออุ้ย
ก็มันใหญ่อะ น่ากินมาก
ตำให้ละเอียดเลยนะรู้เปล่า ตำให้แบบมีแรงหน่อยสิ เออ แรงๆอ่ะแบบเร็วๆอ่ะ
แรงทะลุทุกนอน
เธอเคยเห็นเขาตำไหมตำแบบเอออย่างนั้นแหละ
ไหนฮะ
เหรอ ถ้าแตกนะอย่าบอกนะว่าแตก ลูกสมุนเร็วๆหน่อยลูกสมุนลูกพี่อยู่แล้ว
ใส่เยอะมัน กระจาย
นี่สุดเผ็ดสุดเผ็ดกินทำกับข้าวโอ้โหตัวเล็ก แล้ว ที่รักทำไม เออแค่นี้ อ่ะไปดูเอ้ยเอ้ยตอนนี้เราก็พูดด้วยเธอต้องพูดดิเธอเป็นยูทูบเบอร์พูด โอ้โหพุง ไม่มีซีแพคเลยค่ะตัวเองพูด
ขั้นตอนต่อไป
พูดมันเยอะๆหน่อย เหมือนที่พูดกับเขาอ่ะพูดจนเขารำคาญอ่ะเอาแบบนั้นอ่ะพูดแบบเรื่อยเปื่อยอ่ะพูดแบบ
เดี๋ยวดอกตระกูลร่วง
เร็วอะไรต่อ
ขั้นตอนต่อไปนะทุกคน ก็จะมาใส่
<laughs> มาเลยนะ
อันนี้
แล้วก็เตรียมน้ำมันแล้ว
สลองลง
แล้วก็ใส่พริก
นี่ตะบัน
สากครก
ทำการใส่ลงไป
ใส่เลย ใส่เร็วๆ
ใส่เลยโอ้เลย
อุ้ยแน่หกจนได้เลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ใช่เลยเนาะ
แล้วก็ ไม่แล้วเออ
อันนี้เราคงต้องเห็นคนเลียมือจนเป็นแผลใช่ไหม
ทำไม
อร่อยจนต้องเลียมือ เราจะใส่น้ำตาลโอเค
ทำยังไงก็ได้ให้อร่อยนะ
ครับโอเคครับผม
อย่าลีลามันจะไหม้ก่อน
หอมมาก
เธอใส่อันนี้ให้เป็นบิงซูก็อร่อยแล้ว ใจเย็นนะพี่ พี่ใจเย็นนะ ไอ้ก้อนใหญ่ๆนั้นไม่มานะพี่
ก็เปิดร้านชาบู
เข้าครัวมาก เข้าครัวมาก มันจะหมดแล้ว นะ
ปรุงแบบคือความอร่อยนะ กลมกล่อม เดี๋ยวเราก็จะชิมดู ว่า ใช้ได้ยัง ยังไม่ได้ชิม
แสดงว่าไม่อร่อย ตัวเองอย่าทำให้เขาผิดหวังนะ ตัวเองว่ามันเป็นไงให้เขาชิมไหม
อร่อยกว่าตลาดด้วย
ไหนมาเดี๋ยวขอชิมหน่อย เข้มข้นมากที่รัก อร่อยมากที่รักสุดยอดมากที่รักนะทุกคนกะเพราทางสวน
ใบมันใหญ่เกิน
ใช่ถ้าเป็นกะเพราใบเล็กมันจะอร่อย
เราก็ โรยเข้าไปเลย
อุ้ย
ไม่ใช่ใบสาบเสือนะครับอันนี้ แค่ใหญ่มันก็ใหญ่แค่นั้น
จะอ้วก มโน
ทำการ โจ๊ก
ขั้นตอนที่เกิดมาก ควันหนักหน่วงมากทุกคน
เราต้องปิดห้องไว้ไม่ให้กลิ่นไปห้องข้างๆ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
มันจะเป็นแบบ
น่ากินมาก เขาพูดอะไรของเขาก็ไม่รู้อะก็บ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยทุกคนน่ากินมากเลยร้อนๆนะคะแบบ
เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน วันนี้เราก็ไปตักใส่จานกัน
อุ้ยน่ากินมากแม่
หมดแต่กระปุกดูกันเนาะ
ทีละอย่าทำหกอย่าทำให้มันเลอะสิ
เราก็จะเอาไมโครมาตัก
ก็ถือนิ่งๆที่เดี๋ยวมันไม่โฟกัส
ไป เอาน้ำแข็งมาใส่น้ำมันดูด
ทำไม
อร่อย แจ๋ว
กรึบๆโอเคเดี๋ยวเรามากินกันนะคะทุกคนหิวแล้วหิวมากๆ ใครแล้วก็ใครหุงข้าว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าข้าวจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะคะ
เราก็หุงไว้ตั้งแต่3 วันที่แล้ว
ว้าวข้าวร้อนๆเลยตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกะเพราหมึกนะคะหมึก กะเพราหมึกใส่ใบกะเพราทั้งสวนนะคะของเจมอนนะคะเดี๋ <laughs> ยวเราจะมาลองชิมนะคะว่า
ข้าวอร่อยนะ
เราจะให้กี่คะแนนนะคะ โอ้โหตัวเองอร่อยมากเลย ตัวเองไม่พูดเหรอว่ายังไม่ได้กินเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่วัยรุ่นเลยไม่ทันมุกเลยไม่ตกมุกเลย
มันมุกของคนสมัยแต่ก่อน
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะทุกคนเราต้องกินข้าวด้วย
แค่ข้าวก็กินขาดแล้วอะ
ข้าวน่ากินข้าวแบบ
หุงไว้ตั้งแต่1 อาทิตย์แล้ว มันก็จะได้ความนุ่ม
เฮ้ย อร่อยอ่ะ อร่อยทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าเราให้กี่คะแนน เราขอให้9คะแนนได้ไหมอะ9คะแนนตัวเองจะโกรธเขาไหมอะ
ไม่ได้
9เต็ม9ไงสุดยอดเลย ได้คนทำกับข้าวให้กินแล้วนะคะทุกคน มันแบบ
ไม่บ้า
มันเผ็ดมาก เหมือนไอ้นี่แหละ เหมือนรสชาติที่แม่เขาทำเลยอะ
ดูข้าวนะดูข้าวดูความ
ยังไม่ได้ชมข้าวใช่ไหม
ดูเธอดูเธอ
<laughs> ยังไม่ได้ชมข้าวใช่ไหม ข้าวอร่อยมากนิ่มมากเลยที่รักนี่ใช้ข้าวอะไรหุงเหรอคะ
ข้าวใช้นี่แหละ ข้าวที่
อยากจะบอกว่า
เก็บเกี่ยวไว้ประมาณ100 ปีแล้ว
เวอร์เหมือนเธอใช่ไหม
ก็เก็บมาไว้
ที่เกิดมา100 ปีแล้วอะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนฟังเสียงความแบบกรึบกรึบกรึบของหมึกนะคะ ใกล้ๆแล้วกัน ASMR นะคะ เอาใหม่
ต้อง หนวดมัน
กระดูกมันปะ มันจะกรึบกรึบกรึบ
กรึบกรึบเคี้ยวฟันตัวเองกรึบกรึบ
นี่นะทุกคน
ก็ถึงวัยที่ฟันจะร่วงแล้ว ดูไม่ได้อ่ะ นี่เอา
เธอให้หมูเนี่ย ไม่เอาฉันเผ็ดแล้วอ่ะ เขาเผ็ดแล้วอ่ะ
กินสิ แจ๋ว
โห เมื่อกี้ไม่ได้เคี้ยวอ่ะ เผลอกลืนไปเลยอ่ะ มันเผ็ดสะใจมากทุกคนนี่แหละคือ สิ่งที่ฉันต้องการ
อย่าเคี้ยวแรงเดี๋ยวฟันปลอมหลุด ตกไปหนึ่ง
หลุดแล้วรักปะ หลุดแล้วรักไหม
เดี๋ยวก็ได้เงินคนชราแล้วเธอ
<laughs> เอามาเลี้ยงเธอเหรอ
ข้าวอร่อยกว่า
เออข้าวอร่อย ก็คือว่ากะเพราหมึกอ่ะทุกคนมันต้องมีรสชาติที่แบบจัดจ้านแล้วก็ น้ำเยอะๆนะคะเวลาแม่ทำให้กินก็คือน้ำจะเยอะแบบนี้แหละ
อันนี้คือเอาน้ำมาจากที่ประเทศจีนเขาเปิดมาเนี่ย
เวอร์ ก็คือน้ำต้องเยอะแบบนี้จะเป็นรสชาติที่เราแบบชอบมากแต่ถ้าเราไปกินแบบตามร้านอาหารในกรุงเทพอะเนาะเป็นร้านอาหารแบบตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะผัดแบบธรรมดาไม่ค่อยมีน้ำ
ก็มันจะเยอะ มันดึงสายออกไป
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ชอบแบบนี้มากๆรสชาติแบบนี้คือใช่เลยนี่คือผัดหรือแกง เผ็ดมากเลยอะ ตัวเองเผ็ดไหม ตัวเองเผ็ดไหม ฉันมาได้เธอต้องพูดคำนี้ นี่นะคะทุกคน ลืมบอกว่า เมนูนี้นะคะก็ซื้อมา100 บาทนะคะซื้อหมึกมา108 บาท ใช้หมึกครึ่งกิโลนะคะก็คือได้เยอะมาก
มีพริก
เราต้องทำกินแบบนี้แหละมันถึงจะสะใจทำไปเลยใส่เยอะๆ กิน ครั้งหนึ่งก็คือให้มันแบบ หยุดหายไปหลายวันนะ หยุดหิว ไปไหนนี่น้ำ ไหนบอกไม่เผ็ดล่ะ
ก็ไม่เผ็ด แค่อยากดื่มน้ำ
อร่อยอ่ะ โหกินเวลานี้เวลาเที่ยงคืนนะคะ ทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้าคนที่คอมเมนต์มาแสดงว่าคือคนที่ดูคลิปเราจนจบ
โอ้ไม่มีสปอนเซอร์
น้ำเปล่าไม่ให้ทำสปอนเซอร์ ปิดคลิปแล้ว โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรามีความสุขมากเลย เพราะว่า เราได้กิน กะเพราหมึกอร่อยอร่อยสมใจอยากนะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากให้พี่ CHULi กับแฟนพี่ CHULi ทำอาหารอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ช่วงโควิดแบบนี้ก็ ทำคลิปอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย ออกไปเที่ยวออกไปนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เลย ก็ทำได้ก็คือคลิปทำอาหารนะคะ
พี่จะทำไข่หวาน
ทำอาหารอยู่บ้านทานนี่คือดีที่สุดแล้วสำหรับช่วงโควิดนะคะ ทุกคนก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ ทำอาหารทานที่บ้านกับครอบครัวจะดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือปล่อยคลิปไปวิวก็ หลักพันนะคะ อยากให้มันถึงหลักหมื่นสัก20,000ก็ยังดีนะคะ ทุกคนช่วยกันแชร์ด้วยนะ ไปเดี๋ยวค่ะ บ๊ายบาย ต้องหอมแก้มก่อนสิ
บ๊ายบายเหมือนนางสาวไทย
ต้องหอมแก้มก่อนสิ กดตีน จุ๊บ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  เอ๊ะ